สวัสดีค่ะ น้องชื่อไมกี้ เพื่อนๆก็คงจะชินกับน้องแล้วเนาะ เพื่อนๆที่ติดตามน้อง น้องก็จะมีความแบบน่ารัก หน้าตาเขาก็จะแบบมุตู้ มุตู้ แล้วหน้าเหมือนแบบหน้าเหงาหงอยเศร้าสร้อยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เศร้าอะไรหรอกค่ะ หน้าเขาเป็นอย่างนั้นเอง เขาก็สนุกสนานไปตามภาษาเขาในสวนข้างบ้าน เมื่อก่อนนี้จะให้อยู่แต่ในบ้านค่ะ แต่ว่าตอนหลังมาก็เริ่มรู้สึกว่าเออเขาอยากออก เขาอยากออกไปแบบสนุกสนานข้างนอกบ้าง เดี๋ยวนี้ก็เลยปล่อยตามใจเขา ครั้งแรกเลยที่ไม่ให้ออก เพราะว่ากลัวเขาจะกลับบ้านไม่ถูกสมัยที่มาใหม่ๆเนาะ เขาไม่ได้ไม่ได้เกิดที่นี่ค่ะ ไปรับมาตอนอายุน่าจะประมาณหกเดือน ก็เลยให้เขาคุ้นชินกับสถานที่ที่บ้านอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อย ปล่อยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ไปไหนไกลค่ะ เขาจะอยู่รอบๆบ้าน เวลาจะเข้าบ้านก็มาเรียก เพราะว่าที่บ้านเราไม่มีประตูแมว ก็คอยเปิดปิดประตูให้เขาค่ะ ไม่กินหนูไม่กินนกค่ะ กินแต่อาหารสัตว์ <laughs> น้องน่ารักมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ